วิดีโอเนาะเอา action
กระลางกระลายทั้งกดมาสบายดีสวัสดีพี่น้อง <laughs> ไว้ปกมาอร่อยไปอยู่บ่เดียวนี่
เจ้ามัน
มือนี้ตัดผมลูกชายพี่น้องเอ้ยบ่มีเวียงหยังดอกผมยาวโพดจังนั้นก็หนีบอันนังหัวมันได้นี่ตัดเองตั้งแต่เกิดแต่ชุดก่อนก็มีแต่ยาตัดเดี๋ยวนี้แล้วบ่ได้ตัดคนนี้ข่อยตัดเอง
มันกระตุ้มบ่ได้แล้วนะ
เจ้าตัดแล้วบัดเอาผมลงที่หั่นเจ้า
แพ้แพ้ยุ่งมันกัดเขาได้
ติ
เอาเอื้อนไปปกเนาะเอา
ส่งมันจ้ะ
มาปกหันเมื่อกี้นะ
โป๊กมันอุ้ย
อย่าเอาถุงมือนะมันคันหำเออ
อืม
เอาส่งอ่ะ
ส่งโป๊กหำมัน
มึงเนี่ยลูกเคยเฮ็ดหยังอะนะ
มันหลุดมือแล้วมันจังอยู่ซื่อๆคันมันบ่หลุดมันตีง
อันยังนั่นหนีบ่นั่น
บ่แล้วตุ่มยุงได้
บ่ดี
ตุ่มยุงนี่เรือเลื่อน
เออเห็นนอนเนาะกิน
มันว่าวเพียงเมื่อกี้นะ
เออเห็นนอน
พ่อแม่
แต่ละเทื่อมีแต่หญ้าตัดให้พี่น้องเอ้ยบัดนี้มันยาวหลายเลยยามันห่อนพี่น้องเลยตัดให้คอยตัด
แน่นเด้อกี้เด้อ จะนายมันดี
พอแล้วกี้เอ้ยอย่าเว้าหลายมันว่า
แนมนกกันนกแอ่นตกลงมาน่ะมัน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 จะกัดหมักข้าวขาดแน่มา
มันเรียก
มันแน่น่ะมันกัดหมักข้าวของป้าแต้วจนตกหัว
มันเพียงแม่ แม่มันจะเฮ็ดเพียง
อยากลง
นี่นอนกินแม่จะไกวกินนมบัดจังลง
ก็เตือนลูกชายเจ้าบวง
อืม
อมแต่มือ
กินนมบัด
ให้มันอมยังวะมันจังบ่ตีง
เออ เออกิน
เออรีดแต่ปากตัวเองคนน้อยเอามันลงนะแม่เอาลงอยากไล่หูแห้งได้ดิ
พอเพียงกินนมอิ่มก่อนอย่างลง
มันอยากลงเคยอยากที่ห้ามมันในสั่ง
ผมก็ยาวเด้คันสิให้ผู้เชี่ยวชาญตัดให้ก็จะว่าได้ยาเด้อเชี่ยวชาญแล้วตัดผมให้หลานละคู่คน
กินดู น้ำทันอิ่มมันท้องมันแตก
มีแต่ยาตัดถ้าทูนี่ก็ยาตัด
จะตัดไว้ระบอแถวเนี่ย
ข่อยตัดกับเราหั่นแหละ เออ
หัวโลนล่ะ
ยังแต่แถวนี้แหละนี่
อยู่ซื่อๆอย่ามา
คอยตัดอย่าหนีบหนังหัวเพิ่นเด้
อย่ามาสอน้อง
ถ้าโลนกับผมยาวแล้วบ่ตัดบ่โดน
ให้นาคตัดให้เด้อกี้เด้อ
ตัดเพียงพอได้ให้ยุงจับแล้วน่าลงแน่อ่ะเหี่ยวเลยหีบกินฉันไม่เสียไปไว้นี่
อย่าลิ้นจะแบบพ่อเวียกกันมาให้จ้ะ นั่งเปียกวัด
อยู่ประเด็นนี้ขับประตูไปไปหน้าที่ไหม
นอนกิน
ลุงก็ป่าวานกาหมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปซ้ำค่ะ
นอนกินแล้วนอนกินกันเอาโอ้บ่ให้ไปมานานำ
ขึ้น ฝนตกแล้ว
กินอิ่มนะไปที่นู้นไปมานานว่ะ
บัดนี้ มื้อนี้แหละป่าละวานกับลูกบ่ได้บ่ทันได้ไปไกลแล้วซับ
มันเย็น
ไปที่มือไปเจอม่วง
มันเอาไปไหน
บดีนะ
ไปเซโนไปซื้อบักม่วงคือว่าซั่น ตัดผมให้แล้วสิอาบน้ำให้ฮ้อนเด้ ถ้าทู่เพิ่นรูดมือได้บ่จังอยู่นี่เนาะ
แต่บ่วงเพิ่ม
ไปน้ำยาไปไปอยู่น้ำยาไป
แต่บ่วงเพิ่ม
ไปอยู่น้ำยาอย่ามาสอเอา
มาพี่ มักเดือไปนี่
อยากเว้านำก็ได้
ไป
มักเดือไป
ไปหากินนมนอน
เขาบ่อยากนอน
เอาแต่ความดื้อมาให้หมู่ กินนมแล้วนอนใช่ว่าอยากนมหากินแล้วแม่พอนนะ
อืม
ไปกิน
กินน้ำกิน
อย่าไปตีเขาเขาเนี่ยเขาตีคืนฮะ
จะนอนเขาบอก
ขี้ดื้อพี่ลึกได้หมอนี่ท่านผู้ชม
ใหญ่เท่านั้นยังดื้อติ
เบาหลีให้ตลอดแล้วขี้ดื้อแหง
โยจะเขาว่าตามหาคนดื้อก็เจอเด้เด้
ห่วยดื้อก็ดื้อคันดื้อแนวบ่ถูกต้องก็ให้ ก็ดื้อแนวถูกต้องก็บ่ให้
แบบไรหรือถูกต้อง
กินนมแล้วนอนนั่นติ
อ้าว
นอนตื่นมาแล้วลิ้นติอันนี้เดี๋ยวบ่กินนม ฮะพบละท่านผู้ชม มันบ่อยากนม บอกให้นอนบ่ให้ ใหญ่เป็นบ่าวเลยสองปีแล้วได้ท่านผู้ชม
ซองแล้ว
อ่ะผู้นี้น่ะกินแต่น้ำลายผู้นี้ฮะ
จนเหือยเปียกบ่ได้ขาข่อยฮะ
มันให้ดิแม่ให้แน่ อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อให้แล้วเอาไปปล่อยน้ำลิงเด้อ เคยเห็นว่าลิงฮะ เอาไปปล่อยขึ้นกกไม้น้ำลิงนะ
มันร้องเพลงให้ย่าฟังอยู่บางบางเว้นนี่ เต่าเอ้ยเต่าสวัสดิ์เต่ามันมีสี่ขาค่ะวะสี่ตีนเลินมา
ตัดแล้วแล้วอาบน้ำให้มันเด้อ
มันทำหัวปุกปุกโพกโพก
นี่ หัวลายแล้วบ้านนี้ลูกชายข่อย
ท่านเพิ่นบ่ดูดมือจ้างนะเพิ่นสิอยู่
เจ้าคือบ่ไปหน้ามันนี่ปวงอืม
ไปเนี่ยได้อข้อยบ่ได้ไป ข้าเอาหมักทู่ปัญญาพะข้าเอาถลน
ฮะ
ร้องเพลงเบิ่งเต่าเอ้ยเต่าหั่นนะ
อืม
ไผร้องเพลงเต่าเอ้ยเต่าฮะ
อืม อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันถึงยานะเอาไปโพดน้ำลิงได้คันเฮ็ดดื้อฮะ เคยเห็นบ่ลิงเอาบ่ได้จงไว้ได้คันคนเฮ็ดกะยานะไปเฮ็ดกะยานะ ทูทีคือกันคันเฮ็ดกะยานะเอาไปโพดน้ำไว้น้ำลิง ไปบ่น้ำลิงฮะ ฮะ บ่ไป บ่ไปก็จะดื้อ อืม
ของเจ๊
อืมบางทีเมื่อกี้กินนมก่อนกินนมแล้วอาจจะพาไปไป อยากไปใส่ เทโนบ่
ไปหน้า ไปกิน
กินนมกันอยากไปนาฮะ
เพื่อ
อืม เออเสือตกลงมา
มีแต่คนดื้อๆท่านผู้ชมเอ้ย ดื้อแฮงแต่ละคน
เออเออเก็บ
พ่อแล้วคือเข้ามาบ้านแล้วไปอยู่ไสบัดนี้
ละหมาดแล้วติ
คือว่าตามหลังกันมาฮอดขัวแล้ว
อ้าวเขาว่าแล้วยังอยู่เซโนโอแมนติ
บ่
ยังค้างนี่สิตัดไปได้บ่นี่
เออให้ก็บุข้างใส่สโลมันมาเลย
เจ้าเอาเบื้องนั้นอุ้ม
พอพระตัดค้างนี่บ่เป็น
ข่อยสิตัดดอก
วันนี้ค้างสายบ่เป็นเด้ ถ้าว่าหนีบหนังกันโดด ยังค้างนี่เด้
อีสังกิอือหือ
มันแม่น่ะพากันมาแม่ อืม
ตัดบ่หัวผมนี่โลนสิตัดให้นี่ ตัดให้น้องทูแล้วสิตัดให้นะ
เดี๋ยวพาตัดเอาไปมันยุง
หัวเหลื่อมนะท่านผู้ชม
ตันหมูตัดให้เพราะมันหอนเด้พี่น้องยามหอนเปียกเบิดหัวนี่
อยากได้ผมให้บวชอยากได้หนวดให้แท้ได้พวกไอ้เพิ่นว่า
คนพะคนมักหอนอยู่แล้ว
เดินวันนี้อาบน้ำน้ำยา
ผู้ใดอาบน้ำน้ำยานะ
อาบน้ำเดียว
ผู้ใดอาบน้ำผู้เดียว
น้องเพื่อ
หัวลายบ่ได้โอ้เตอลิ้นน้ำลายจนเปียกเบิดน้ำโมนี่
เขาอยากมึงชื่อเลย
ตัดพอทูๆไทยๆนี่นะพอบ่ให้มันยาวกระดอกนะ
อืมอืมตายไปตาแต่เสือเหม็นแต่ละตัวนะ เสือเหม็นเหี่ยวจะ
คันตัดขากลายมันสิหนีบหัวเพิ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเฮ็ดกับน้ำ
เบิ่งเบิ่งตัดผมให้น้องก่อน เห็นบ่น้องหัวลายนะหัวลายตำท้าย เห็นบ่น้องหัวลายนะ
ตัดหำมันพวก
ตัดตัดตัด เบิ่งสิตัดให้บาทหนึง
ไผดื้อตัดหำโลด มันสิแพร่พันธุ์คนดื้อฮะ
เจ็ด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 โอ้
ไปบ่อยู่น้ำลิงอ่ะหมอนี่ฮะ
งามแล้วไปให้ย่าเบิ่งเบิ่ง
ขี้ดื้อนะไปบ่
ตัดผมน้องแล้วไปให้ย่าเบิ่งเด้องามบ่
ไปบ่อยู่น้ำลิงฮะ ฮึ
เราเล่นพวกเราเล่นจะ
อยากกินน้ำเย็น
อยู่กับลูกกับหลาน <laughs> พ่อแม่เขาไปทำงานไปวานกะห่านนี่เลยหัวลายเลยนะ
จะเห็น จะเห็นดากอ้าวหัวเหลื่อม
มันตัดผม
ยังค้างนี่ พอตัดบ่เป็นค้าง
ให้ย่าตัด
อ่ะรูดมือนี่รูดมือมันจังบ่ติง ฮ่า
ติงมานั่นแหละจังหน่อยก็ รุ่น เจอบาดแผลมาหลายนะเด็กน้อยเพื่อที่ใหญ่เนาะหัวนะ
มันฮ้อน
ผัดแล้วนี่ผัดหนังเพิ่นมันอ่อนได้เวลาหาสิหนีผัดมันอยู่ขึ้นเนี่ยหนีบใส่กันฮะ
อืม
หนังมันใส่กันนะบ่แม่นหนังแข็งเด้หนัง หนังยืดนะ
ก็มันเหนียวเหือแล้วมันฮ้อน
ตัดแล้วอาบน้ำให้น้องเด้อ
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
ต้องถ่ายนะ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็มาเฮือน ตัดผมให้เรียบร้อยอาบน้ำให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็หัวก็ยังบ่ทันร้อนเราเพิ่นตีงเด้ฮะ เพราะแต่ ให้มัน
เอาไว้เตรียมอาบน้ำ
บ่ให้ดำกระดอกนะ
เอออย่าไปเว้าอยู่หั่นแล้วกว่าโตกันมันเข้าก็นะ
ตัดเพราะว่าบ่ให้หอนกระดอกพี่น้องผมยาวได้ นี่ ห่านมันยังจับหัวฮะ
อืม
บ่ ขี้หลายและถูกเอ้ย จะได้หมูสิอยากเบิ่งคนขี้หลายๆแบบนี้
จับอาบน้ำ
หัวก็โลนๆสบายดีนะโลน
อาจับอาบน้ำ
สบายดีนะติ
เหยียบน้องนะนั่งลงนั่งลง
อ่าสบายดี
นั่งลงมันพูดน้อง
นี่สาวหอมโลนจะตัดผมหรือบ่นี่หือ ผู้ได้ตัดผมเดี๋ยวนี้ หนาในแต่เว้ยมันกินไล่ได้อันนี้ฮั่นหัวก็โลนโลนผลหัวโลนนะ นี่อายเพื่อนนี่อันนี้หัวโลนคือกันอันนี้ฮะ ผมกะ เทตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วผมกำลังไหลซ้ำนี่ คนบ่มีผมคนอึดผมแหละอันนี้ฮะ ผู้ใดอึดผมฮะ อยู่น้ำหนองบ่ เอาหนองบ่
ข้อยกำลังมาแต่ไปสีเข้าได้จ้ะ
จะไปสีขาวบ่
เพิ่นหาสอบบ่
จะไปฝากเลยติ
ไก่จุกกุ๊กไก่จุงดูว่าจะไงมัน
ยังข่อยเมื่อยชาจะได้ไปเชโนกลับมาแล้วก็กลับมาเอาเข้าแล้วข่อยก็เข้ามาข่อยเมื่อยแห้ง
อายุ กิน
ติ
น้องเกียกจะไป
ลองเพลงบ่
สิบสอง
ลองแน่
ตัวน้อง
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ติ
นี่ดิ
อ่ะไปอยู่น้ำอาวลุกลุกลุกไปอยู่น้ำอาวพุ่นมันสิเตงหนองไป ไปลองเพลงให้อาวฟังเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อย่านั่งลงเอาได้
เอามันสิง่ายล้างเปงงางขนาดไปหาอาวพุ่น เออ
น้ำเปียก
เออ หันลูกกับร้านดินแล้วแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ตัดผมให้เรียบร้อยอาบน้ำให้แล้ว เตาลีมันจะสีขาวจะเมื่อยแห้งติ
อืมก็เมื่อยมาแต่
จะเป็นพี่ซะ
มาแต่ไปสีข้าวแล้วเมื่อยเจ็บหัวปาบปาบ
ทุกคนจะ
โอ้ยอย่าเต็งเอาแล้ว
โอ้ลูกชายเพิ่นคอมอยู่พอ
อย่าดื้อเด้อ อาบอกน่ะจะดื้อดื้อโพดหลายก็บ่ดีนะ บ่มีไผแพงได้คันดื้อหาเด้ค่ะหวัดดี <laughs> มันสิไหวบ่จ๊ะ
น่ะ
ฮะเบิ่งน้องทู่เบิ่งแล้ว
ช่วงเหี่ยวใช่แล้วมัน
ทาโลนอพอเพิ่นฮะ
เนี่ย
นั่งอ่ะ
เจ้าก็ตกลงนอนมินได้
เดี๋ยวบอกบ่ตกหรอกบักอันนี้นะมันอยู่
ทู่เอ้ยเฮ็ดหยังทู่เอ้ยเฮ้ย เฮ็ดไปทางอันนั้น บ่อาย
ไปเอาบุกโลดไว้นะไปเฮาให้ยาอยู่นะนะไปกี่ไปนะไปบ่
ไปหน้า
บักลงนั่ง
ให้น้ำเดียว
ฮะ
ไปหน้าน้ำไปดูเดียว
เออให้ยาอยู่น้ำไอ้ทูเนาะ
โอ้ย
ให้ยาอยู่น้ำน้องทูทีเนาะ
จนในเตหนาเขาละกินหมดบักหลายแล้วนมก็ได้
เตะเตะละมึง ไปเตรียมกี้เตรียมแล้วใส่เกิบ
ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าไปนะ
น้ำเออแล้ว
เจ้าให้บ่เดี๋ยวนี้
ก็โอเค พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายดอกมาตัดผมแล้วก็ถ่ายลูกชายกับหลานให้เบิ่งอยู่เฮือนบ่ได้ไปไสเด้ว่าสิเอาไปจอบเบิ่งกะน้ำป่าก่อน
เบิ้งเข้าสีบ่ไปเบิ้ง เข้าค่อยไปสี
หนีป้าคนหน่อยก่อนเด้อ
เบิ้งมาเบิ้งเข้าค่อยไปสีเพิ่น
หนีป้าคนหน่อยกันเด้อ
เดี๋ยวหน่อยเพิ่นสิว่าข่อยขี้คร้านบ่ได้ไปไส บ่แม่นดอกท่านผู้ชมข่อยบ่ได้ขี้คร้านปานนั้น
จะมาไปซีเขาเหรอ
เออข่อยเอาเข้าไปสีนี่ บ่เท่า
โลนโลนชุไปเลย
บ่เท่าจมบ่เข้าเบิดอีกแล้วแล้วว่ะแล้วเมื่อแล้วเข้าเบิดเดี๋ยวจะไปฝาก
โอ้เลยหาสอบข่าวสารพอดี
สี่สิบเก้าโลแต่อันนี้อันนี้สิพากไปให้อ้ายอยู่สวนยางเผาหนึงให้พ่อเฒ่าสวนนึงตัวนั้นเราสิไว้กินไว้กินยามดำนา
แบบซีงวดหนึ่งเนี่ย หลายสอบนะเนาะ
หลายชอบเพราะว่าเฮาสมาชิกหลายเด้ ท่านผู้ชมไปกะเวลาดำนาก็สิโทรกันมันดำซอยกันแล้วผู้อยู่สวนยางก็ดำซอยกันแล้วคันบ่ดำให้บ่ดำซอยกันแล้วดำบ่แล้วแล้วข้าวบ่จุบกินได้ท่านผู้ชม ปีหนึ่งฮะปีหนึ่งเฮาต้องกินข้าวเบิดหลายซอบ เฮาต้องดำนาไว้กินนั่นแหละปุ๋ยแพงก็เฮาก็ใส่หน่อยเอ้า เฮาก็ใช้ดำลายเอาแล้วท่านผู้ชมก็บ่อันนั้นดอกปุ๋ยแพงก็ สี่ห้า แสนขึ้นแหละ
อืม
แต่เก่าเฮาสิ สามสี่ แสนปุ๋ยเดี๋ยวนี้มัน สี่ห้า แสนมันขึ้นเป็นหลายเปอร์เซ็นต์โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็น่าสิจบจำนี้ละเดี๋ยวจะพาแถวน้ำออกนาก่อน กับหลานพ่อ เบิ่งหลานไป มันดื้อสำไรจ้ะวะไปนาเมื่อกี้ไปบ่นานะ โอเคสบายดี